สวัสดีค่ะ คุณยายพามาหาแม่ตะเคียนอีกวันนี้ค่ะ มา ดูว่าแม่ตะเคียนจะให้โชคไหม จับตาดูดีๆนะคะ ว่าท่านไหนจะเห็นเลขอะไร แม่ตะเคียนเคยให้โชคคนที่มาหามาแวะนะคะ ทำไม เนาะเลข7เยอะเยอะ งวดที่แล้วก็เลข7นะคุณยายจะใส่ไปเรื่อยๆนะคะให้มองให้ดู ให้เห็นว่าจะเห็นเลขอะไรนะแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกัน จะดูด้านนี้อีก ที่ ขอนแม่ตะเคียนนะคะ ตรงนี้ เหมือนเลข3 735เหรอ เนี่ยตรงนี้นะคะ นี่ 7 75เหรอ753เหรอ นี่ ลองทาแป้งดูตรงนี้ดีไหมคะตรงนี้ นี่นะเนี่ยคุณยายจะทาแป้งก่อนนะ เนี่ย ตรงนี้นะนี่ สงสัยตรงนี้ <laughs> เหมือนเลขอะไรลูกนี่ เดี๋ยวคุณยายจะทาแป้งดู30หรือว่า350เนาะ ตรงนี้ ดูไกลๆดูภาพไกลๆทีนี้ จะเห็นเลขอะไร ดูไกลๆกันก่อนนะคะ แต่กี้ดูใกล้แต่นี้ดูไกล734 นี่นะ เหมือนจะเด่น3เนาะ มองไปไหนก็จะเห็น3ส่วนมาก อันนี้6อะไร6อะไร ใช่ไหม ดูนะคะ ดูนะ แล้วแต่คนจะมีโชคนะ ท่านจะให้โชคใครก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะมองเห็น จะไปบอกกันก็ไม่ได้ คือแล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคเนาะ เราจะไปแนะนำว่าตัวนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้ แล้วแต่เราจะเห็น แล้วแต่ท่าน แล้วแต่จะบันดาลว่าโดนบันดาลให้เราเห็น เลขอะไร แต่ เลขเคยตรงอะเนาะ คุณยายเคยมา ตามที่คุณยายเคยมานะคะ โอเค คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ นี่คือ บ้านนาซึมนะคะ บ้านนาซึม คุณยายพามาชมขอนแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนให้โชคนะ ดูดีๆนะคะ จ้องดูดีๆ มีเสียงนกด้วย ตรงนี้จะเป็นดอนเจ้าปู่ ดอนปู่ตา คุณยายจะเลื่อนกล้องไปเรื่อยๆ จับตาดูดีๆนะคะ แล้วแต่จะมองเห็นนะ แล้วแต่โชคนะ แล้วแต่โชคใครนะ ตรงนี้เลขอะไรอ่ะ ยังไงคุณยายซื้อ738 748เนี่ยคุณยายไปซื้อ โอ้ยไม่ได้เอาปากกามางวดนี้ นี่อะไรเนี่ย 63หรือ83นี่แหละ แต่3นี่เนาะไปไหน3นี่แหละจะเห็นแต่เลข3เยอะ ไปแล้วค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชค โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อันนี้คุณยาย พามาดู พามาชมค่ะ ว่าจะเป็นยังไง แต่งวดที่แล้วก็ได้อยู่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ตรงนี้แหละนี่ เห็นไหมนี่ ตรงนี้นะนี่ 438 อ่ะ 438 จะซื้อ 438 กับ 35 เนาะ